ครับ เจอกับผมออส Surasin เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะฮะมารีวิวในส่วนของตัวปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากัวนะครับ ที่เราซื้อมานะฮะแล้วก็แกะกล่องให้ทุกคนดูในคลิปที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าเราทำอะไรกับปืนตัวนี้ไปบ้างนะครับ <coughs> ซึ่งนะฮะตัว ตัวก่อนหน้านี้รู้สึกว่า ผมแกะกล่องไปแล้วเนาะ แล้วก็มันจะมีกระเป๋าตัวนี้ ซึ่งผมยังน่าจะยังไม่ได้รีวิวให้นะฮะตัวนี้เป็นกระเป๋าปืนนะครับ ที่แถมมากับร้านปืนนะครับ ก็เป็นกระเป๋าข้างนอกเป็นหนังนะฮะข้างในเป็นผ้า ก็ถือว่าดีอยู่นะ ก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบนะครับ ชอบเป็นกล่องพลาสติกเนี้ยทางร้านเขาก็มีขายนะครับ แล้วก็ติดต่อซื้อได้นะครับ แต่ผมว่ากระเป๋าผ้าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับ มาดูกันนะครับ ข้างใน ที่เราทำมามีอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่เลยนะครับ ก็หลักๆนะครับ เราก็ติดกล้องมาใหม่นะครับ ไปติดกล้องมาใหม่ แล้วก็ใส่ตัว สายสะพายเนาะสายสะพายปืนนะครับ แต่ตัวขาทรายเราไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่าเห็นทาง พี่ๆที่เขาเคยใช้นะครับ เขาแนะนำว่าถ้าติดไปเนี่ย มันจะหนักเปล่าๆนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มันจะหนักเปล่าๆแต่ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะ อาจจะได้เห็นกันในคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ ขออธิบายตรงนี้ก่อนว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีติดตั้งกล้องนะครับ กล้องตัวนี้สโคปตัวนี้เป็น สี่คูณสิบหก เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ อ่ามันจะสามารถซูมได้ สิบหก เท่านะครับ เหมือนกับว่าเรามองไปเนี่ย เรามองได้สมมติว่าเรา มองได้ที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ แล้วกล้องตัวนี้มันจะซูมไปได้อีก สิบหก เท่าก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร อะไรประมาณนี้นะครับ ตามตามที่ผมเข้าใจเนาะ โอเค ซึ่งมันก็ ติดตั้งแล้วก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ ถือว่าสวยงามดีนะครับ ก็ไปติดตั้งมาที่สนาม สามสามสาม รังสิตนะครับ ติดตั้งยี่ห้อ Discovery นะครับ ซึ่งพี่ๆหลายๆคนจะรู้จักดีนะครับ กับยี่ห้อนี้ก็คือคุณน้ำอิงนะครับ คุณน้ำอิงเป็นคนอ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายยี่ห้อนี้นะครับ กล้องยี่ห้อ Discovery นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ เป็นตัวกล่อง อ่ากล่องของตัวกล้องเนาะ ซึ่งข้างกล่องจะเขียนว่า Discovery China นะครับ Discovery China ก็คือประเทศจีนเนาะ โอเคนะครับข้างกล่องเขียนแบบนั้นนะครับ ถามว่าใช้ดีไหมนะครับ ก็ใช้ดีนะครับสำหรับตัวผมนะครับยี่ห้ออื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมได้ใช้ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อแรกนะครับแล้วก็เป็นปืน ปืนยาวกระบอกแรกของผมด้วยนะครับก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ ตัวนี้ก็แกะกล่องแล้วก็ยิงทดสอบนะครับ แกะกล่องติดกล้องยิงทดสอบในขณะเดียวกันนะฮะเปิดบริสุทธิ์ที่สนามสามสามสามรังสิตเลยนะครับ ในการติดตั้งก็ให้ทีมงานของคุณน้ำอิงเลยนะครับติดตั้งให้ตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทดสอบยิงเลยนะครับ ซึ่งผลที่ออกมานะครับ ผมว่าแม่นมากนะครับในถ้าถ้าใครถ้าใครเอาไปล่าสัตว์อย่างเงี้ยนะครับถ้าใครบ้านแบบ ที่บ้านมีสวนอย่างเงี้ยครับเข้าสวนเงี้ยครับ ยิงนกยิงปูยิงปลาอย่างเงี้ยผมว่า เรามองเห็นนกอยู่ตรงไหนอ่ะผมว่าโดนอันนี้ในความรู้สึกผมเองนะครับอย่างเป้าที่เรามองเห็นเนี่ย ส่องผ่านสโคปไปเนี่ยยิงโดนนะครับยิงเข้าเป้าทุกนัดนะครับ ก็ถือว่า happy นะครับสำหรับตัว กล้องแล้วก็ ปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากัวตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรนะฮะก็มันก็ สวยงามดีอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าชอบนะครับ ถือว่าชอบเลย อันนี้ก็ลูกเลื่อนนะครับเวลาเรายิงเสร็จแล้วก็ถอดทำความสะอาดเนาะให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ส่วนตัวสโคปก็ มันมีให้ปรับหลายอย่างนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับหลักๆก็จะมี ให้ทางพี่ๆเขาตั้งกล้องให้นะครับตั้งให้เห็นทางพี่ๆแนะนำนะครับก็คือการใช้งานตรงนี้จะเป็นการปรับโฟกัสเนาะ ปรับโฟกัสสมมติว่าเราเล็งไปมันไม่ชัดอย่างเงี้ยเราก็มาปรับตรงนี้นะครับปรับให้มันชัดเจนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือปรับหลา สมมติว่าเราจะยิงใกล้เราก็ปรับมาที่สิบหลาสิบห้าหลาเนี่ยครับแต่ถ้าเราเห็นเป้าหรือว่าสัตว์ที่เราจะเล็งไปไกลๆเราก็ปรับไปที่ ร้อยหลาสูงสุดถึงสองร้อยหลานะครับเราก็ปรับปรับตรงนี้แล้วก็ปรับโฟกัสตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการปรับ ในส่วนของวิถีกระสุนนะครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ถ้ามันออกซ้ายแล้วก็ปรับให้มันเข้าขวาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับขึ้นลงนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับ จะมีในการปรับ ปรับแสงศูนย์เล็งนะครับจะมีปรับสีเขียวกับสีแดงนะครับใส่แบตใส่ฐานตรงนี้เลยนะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนราคานะครับหลายๆคนน่าจะสงสัยเรื่องราคาเนาะว่าตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ผมติดตั้งมานะครับถ้าจำไม่ผิด สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ให้ไปสอบถามทางร้านอีกทีนึงนะครับว่ามีตัวนี้ยังเหลืออยู่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เป็นรุ่นนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็ลองติดต่อสอบถามดูเนาะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ มีสินค้าตลอดไหมหรือว่าราคาจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไหมอะไรเงี้ยนะครับ ลองติดต่อดูถ้าใครสนใจนะครับ ส่วนภาพรวมปืนกระบอกนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวผมถือว่าโอเคแม่นมากนะครับ เอาไว้ติดบ้านนะครับก็ไม่ได้เอาไปยิงสัตว์อะไรนะฮะยิงกระดาษนะครับยิงกระดาษเพราะว่าอยู่แถวกทมอยู่แล้วนะครับมันล่าสัตว์ที่ไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ยิงกระดาษยิงเป้าอย่างเดียวนะครับเพื่อการกีฬานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากทุกคนนะครับฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ผมเนาะอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับรีวิวในส่วนไหนนะครับซึ่ง ตัวผมก็จะเป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแค่ เป็นความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยนำมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าเราซื้ออะไรแบบไหนยังไงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็มา พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ